ครับอยู่ดี เราไปเจอกันโรงพยาบาลเนาะ ไม่ดูหนังรอบ5 โมงเย็น อยู่ดีๆแกมึงจะไปใส่อีเจ้าแต่ระเบิดไงปิดเทอมเดี๋ยวไปเล่นอะไรหลังเนาะ มึง มาใครกันเนาะ จะไม่ได้อีกแก้วได้ไงวะ เป็นผู้ชายนะเว้ย เรียกไอ้แก้วดีวะเย็ดเท่ อะไรแม่ ผมไม่จะไปดูหนังกับแฟนฮะ มึงสิมาฮ่าฮ่าหยังกูจะเหยียบโบกปากมึงเอาแขวมึงออกแล้วมึงสิมาฮ่าฮ่าบอกหาแม่มึงหยังมานี่ บอกแง่บอกแค่เนาะก็จะเอาหียุ่งความตายแต่ออกไม่แม่คุณเนาะ มึงจะไปสวีทอีหยังมึงจะยังไปจุ้มหีเขามึงมีคอยติ๋มว่าไม่หรอมึงอมนิ้วสวิกกี้กัน ก็ได้อะจบแล้วฮันนีมูนกูแม่งเอ้ยขายก็ขายอ่ะ
อีแก้วปิ่งไก่
หอมลุ่มครับขายอยู่แถวไหนเนี่ย
ขายวัดมะวึง ได้กินแล้วจะต้องถึง รสชาติไปค่ะวางหน่อยค่ะช่วยหนูซื้อหน่อย อร่อยอร่อย หน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ ไม่แพงหรอกพี่